อันนี้เขาเรียกว่านกซันคอนัวนะคะ ตัวนี้จะชื่ออั่งเปา ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ และตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ มันก็จะมีจีจี้ที่เป็นคนนำฝูงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทายกันว่าในแต่ละนก3ตัวนี้ชื่ออะไรใครทายถูกมีรางวัลให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจะเป็นวันแรกค่ะที่เราจะพาอั่งเปามาพบกับทีมของเพื่อนนะคะ ซึ่งทีมของเพื่อนของอั่งเปาก็จะมีนี่เลยมาแล้วเจ้าโก้ค่ะเจ้าโก้ แล้วก็จะมีจีจี้ แล้วก็จะมี ใครบ้างครับ ฮันเตอร์แล้วก็ มาเดี๋ยวจะให้แนะนำก่อนนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งทีมใหญ่ค่ะของเรามีใครบ้างนะวันนี้ เราจะแนะนำให้รู้จักก็คือฮันเตอร์
แล้วก็ออร่า
ออร่า
จี้
จีจี้
โบนัส
โบนัส โกโก้ EP นี้นะคะให้จำให้ดีชื่อที่เราบอกถ้าคุณทายถูกว่าตัวไหนชื่ออะไร เดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้แต่ก่อนที่จะเจอกับรางวัลค่ะไปเจอตัวนี้ก่อนเลย นี่ต้องให้พี่อภิรักษ์แนะนำนะคะว่าตัวนี้เป็นนกอะไรค่ะ
African Grey ครับ
เป็น African Grey
ครับ
ซึ่งมันเหมือนเป็ดมากครั้งแรกที่มา
พยายามฝึกบินอยู่ฮะพยายามฝึกบินอิสระอยู่แต่ว่ามันอายุประมาณ3 เดือนกว่า
อันนี้3 เดือน
3 เดือนกว่า แล้วก็หลุดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็หายไป2 วันกับ1 คืน
ค่ะ
แล้วก็ได้กลับมา
ค่ะ
ใจไม่ดี
ใจไม่ดีสาเหตุของการหลุดก็คือ
เปิดกรงแล้วหนีครับ
เปิดกรงแล้วหนีเอง
ครับ แต่ว่านี่ก็กำลังฝึกอยู่ฮะกำลังฝึกว่าให้เป็นนกบินอิสระเหมือนอย่างกับพวกนี้ครับ
นี่ค่ะนี่มาแล้วบินอิสระนี
เนี่ยสามตัว เนี่ยมาชุดอะไรเนี่ย
่นี่คือครั้งแรกของอั่งเปาค่ะ ก่อนที่อั่งเปาจะบินได้แบบนี้ เราคงจะต้องใช้สายนี้ล่ามอั่งเปาก่อนนะคะ อั่งเปา มา อั่งเปาของเรา โน่มาแล้วพี่โก้ กว่าจะได้แบบนี้ มี ใส่นี่พี่หน่อย ระวังระวังระวัง เฮ้ ให้เจอของเพื่อนก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่านกซันคอนัวนะคะ ตัวนี้จะชื่ออั่งเปา ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ และตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ มันก็จะมีจีจี้ที่เป็นคนนำฝูงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทายกันว่าในแต่ละนก3ตัวนี้ชื่ออะไรใครทายถูกมีรางวัลให้นะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาต้อนรับนะคะ ทีมงานของเรานั่นก็คือทีมงานนกบินอิสระ
ครับ
ซึ่งขอต้อนรับพี่อภิรักษ์คุณมากนี่แล้วก็
ครับสวัสดีครับ วันนี้ น้องๆ
น้องๆของเรา
เอามาเร็ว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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อม่อนครับ
น้องม่อนแล้วก็
ชื่อแมนครับ
น้องแมนค่ะเอาละของน้องม่อนกับน้องแมนวันนี้พี่อภิรักษ์ให้อธิบายนิดนึงหนูมีนกหนึ่งตัวค่ะหนูอยากจะฝึกบินอิสระต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ขั้นตอนแรกนะฮะเราฝึก คือนกพวกนี้เราต้องเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนก่อน
ค่ะ
พอได้เป็นลูกป้อนเนี่ยมันจะคุ้นเคยเหมือนเจ้าอ่างเปากับน้องไก่แล้วก็จีจี้ของผมเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ออร่าเนี่ยเราเลี้ยงแต่ยังเป็นลูกป้อนนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังฝึกความคุ้นเคยกัน
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพออายุได้สักประมาณ3 เดือนเราก็มาฝึกเขาเรียกว่า call back นะฮะฝึกให้มีการเรียกกลับอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
พอนกพวกนี้จะติดเจ้าของครับ แล้วทีนี้เราก็จะจับกลุ่มให้มันบินอิสระได้โดยการใช้เวลาในการฝึกบิน call back เนี่ยครับให้มันเรียกกลับเรียกกลับฝึกมีก็ปลดนกหวีดด้วยครับ
เอาละค่ะ
สนุกครับ
สนุกนะ
ไม่ยากสาย sun conure นี่เป็นนกมีนิสัย ชอบบินอิสระอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่เหมือนกับเจ้าตัวนู้นครับ African Grey จะฝึกยากหน่อย ครับซึ่ง
ซึ่ง
African Grey นี่เป็นนกที่ เขามีความเป็นนกอินดี้ครับเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเอง
ค่ะ เป็นตัวของตัวเองสูง
สูงครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่โจ๊กแพนไปที่ African Grey กำลังจะตามกลับมาด้วย
เอามาแล้ว มาแล้ว เป็นอย่างนี้
ทีนี้เดี๋ยวเปาก็ให้เข้าฝูงได้เลย
ได้
แต่มันไม่ได้กินข้าวกินอะไร
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นพี่โจ๊กมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เนี่ยมาแล้วฝูงที่ ไปไกลมากรอบนี้ สี่ตัว มีอังเปาเป็นตัวที่ห้าครับ
Go
โอ้ มีฝูงนะรอบนี้
ต้องเอามากกว่านี้นะแม่
ที่มันเป็นอย่างนี้ครับลูกก็จะกลับ
ไกลมาก
รอบนี้ก็ไม่
เนี่ยจับฝึกกันไกลมากแล้วสูงด้วย โอเค โก้
เหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อย
อังเปา พี่มันไม่มา อังเปา อังเปามานี่เร็ว อังเปา อังเปา เปามาเร็ว อย่างนี้ไม่บินนะ เปาครับ เปาครับ อังเปาครับ มาเปามา เปาครับ เปาครับ มาเร็ว โบนัสจะคัดแล้วนะ เปาครับมามามา มาเร็ว มาเร็ว มาอังเปามา มาเร็วมาดิ บินมาดิมาเร็ว เปามาเปาครับมา
เขาเคยฝึกคอยแบ็กที่บ้าน
เคยแต่ไม่บ่อยไม่เยอะ เปาครับ มา มาเร็ว มาเร็ว มากินเร็ว นี่ นี่เปานี่ มาเร็ว มา เอามาเร็ว มา มาดิ มากิน กินไม่กิน นี่ กินไม่กิน กินไม่กิน กินมา เร็ว เปามา เปาครับ มาดิครับ มาเปามา เฮ้ย มาดิ บินเร็ว อะไรวะ มา มาถ้าจะกินมา เร็ว เร็ว เปามาดิ เปาครับ ไม่ไปอ่ะ
มันไม่เคยมาอย่างนี้ทีไง
ใช่ไม่เคย
มันไม่เคยดี ไม่มันไม่
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
ต้องฝึกคอยแบ็กเนี่ยมันไม่เคยมาที่อย่างนี้
ไม่เคยเปาครั้งแรกเลย
เร็ว
นัด ดีของเราดีข้างไหนอยู่กันนี้
แต่มายังกลัวๆอยู่นิดนึงนะแล้วหลอกให้มัน
ปอนี่มา
เดินมาแล้วก็ให้มันนิดนึงใช่ไหม
นี่มานี่ มานี่ มาเร็ว
เร็ว
มา
กินอย่างนี้
มา
นัด
มาไม่ได้ เฮ้ยมันนกไอตัวสีขาว
มา
เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
สีขาว
มาดิ มากินกัน
เอ้า เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่บอกไม่ทำอ่ะ โก้กลัว
เออดูว่าพี่นี่นะ
โก้กลัว
ไอ้ก็ว่าเสียนเสียน
โก้บอกไปดีกว่า
โลมีเอาตีนเขี่ยด้วยลูก
เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้วมัน
ก็ว่าเสียนเสียนนะ
ที่หัวเขียวอะไรดำๆอ่ะ
คู่ใช่ไหม
ไอ้นั่นตัวเมีย
น่าจะไปโดนตรงนู้นแน่นอนยางอะไรดำๆพวกนู้นไม่ได้
อ๋อ
นี่ตัวเมีย
ดำ น่าจะ
ดูไอโก้ได้เลยเพราะว่า
น้าไก่ น้าไก่ครับ
มันจะตาม